กราบสวัสดีคุณครูทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เพจครูลูกชาวนา มีเกมฝึกสมอง ลับข้อสอบครูผู้ช่วย EP 9 มาให้คุณครูทุกท่านได้เล่นเกมกันค่ะ ซึ่งเกมนี้เป็นข้อสอบพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช 2562 มีทั้งหมด 10 ข้อ คุณครูพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำข้อสอบกันเลย ข้อ 1 การประกาศใช้พระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย เพื่อจุดประสงค์ใด กไก่ การจัดระบบการศึกษาเด็กปฐมวัย ขอไข่ การปรับปรุงด้านการศึกษา คอควาย ส่งเสริมการเรียนรู้ งองู ให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาให้สมกับวัย คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้ององูนั่นเองค่ะ ให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาให้สมกับวัย ข้อ 2 ข้อใดหมายถึงเด็กปฐมวัย กไก่ เด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่า 6 ปีบริบูรณ์ ขอไข่ เด็กซึ่งกำลังศึกษาในระดับปฐมวัย คอควาย เด็กซึ่งมีอายุตั้งแต่แรกเกิดแต่ไม่เกิน 7 ปี งองู ถูกทุกข้อ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ เด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่า 6 ปีบริบูรณ์ ข้อ 3 ข้อใด คือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย กอไก่ ศูนย์เด็กเล็ก ขอไข่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คอควาย สถานรับเลี้ยงเด็ก งองู ถูกทุกข้อ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้ององูนั่นเองค่ะ ถูกทุกข้อ ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการพัฒนาเด็กปฐมวัย กอไก่ เพื่อพัฒนาการที่ดีรอบด้าน ขอไข่ เพื่อให้บุตรที่อยู่ในครรภ์มีสุขภาวะที่ดี คอควาย เพื่อบ่มเพาะเจตคติของเด็กปฐมวัย งองู เพื่อการพัฒนาตามแนวนโยบายปฏิบัติ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้ององูนั่นเองค่ะ เพื่อการพัฒนาตามแนวนโยบายปฏิบัติ ข้อ 5 ข้อใดถูกต้องในการจัดการเรียนรู้ของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย กไก่ เพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัย ขอไข่ เพื่อการสอบแข่งขันระหว่างเด็กปฐมวัย คอควาย เพื่อการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเลื่อนชั้น งองู เพื่อการสอบเข้าระดับชั้นประถมศึกษา คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมของเด็กปฐมวัย ข้อ 6 บุคคลในข้อใดดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย กไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ รองนายกรัฐมนตรี คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม งองู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้อกอไก่นั่นเองค่ะ นายกรัฐมนตรี ข้อ 7 ใครเป็นเลขานุการของคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย กไก่ เลขาธิการกพฐ.ขอไข่ เลขาธิการสภาการศึกษา คอควาย เลขาธิการครุสภา งองู เลขาธิการสพฐ.คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลยข้อขอไข่นั่นเองค่ะ เลขาธิการสภาการศึกษา ข้อใดไม่ใช่เด็กปฐมวัย กอไก่ นักเรียนชั้นป.1 ขอไข่ นักเรียนอนุบาล2 คอควาย นักเรียนอนุบาล3งองู นักเรียนอนุบาล1คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลยข้อกอไก่นั่นเองค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ข้อ 9 ข้อใดกล่าวถึงแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยไม่ถูกต้อง กอไก่ การจัดทำฐานข้อมูลเด็กปฐมวัย ขอไข่ การจัดให้มีการพัฒนาบุคลากรพัฒนาเด็ก คอควาย การส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อมในครอบครัว งองู จัดทำสมรรถนะและตัวชี้วัดการพัฒนาเด็ก คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลยข้ององูนั่นเองค่ะ จัดทำสมรรถนะและตัวชี้วัดการพัฒนาเด็ก ข้อ 10 หน่วยงานใดทำหน้าที่ในการผลิตครูหรือพัฒนาครูด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย กอไก่ กระทรวงศึกษาธิการ ขอไข่ กระทรวงอุดมศึกษา คอควาย มหาวิทยาลัย งองู สถาบันอุดมศึกษา คุณครูคิดว่าข้อใดถูกต้องคะ เริ่มจับเวลา เฉลย ข้ององูนั่นเองค่ะ สถาบันอุดมศึกษา เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณครูทุกท่าน ได้คะแนนกันเท่าไหร่เอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะคะ แต่ถ้าคุณครูท่านใดอยากเรียนรู้เพิ่มเติม แอดมินแนะนำคอร์สติว และหนังสือสอบครูผู้ช่วย สามารถทัก inbox ได้ที่เพจครูลูกชาวนาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ